ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
พ่อผม ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสามปี ต้องทนทุกข์กับโรคภัยไข้เจ็บ ที่เบียดเบียนมากว่ายี่สิบปี จนกระทั่งวันที่ห้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ต้องเข้า รักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะ ร่วมสี่ปีแล้ว ร่างกายก็ทรุดโทรมเป็นอัมพาต ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา ไม่สามารถจะพูดจาสื่อสารกันได้ แต่ก็ยังมีสติรับรู้ดี ขณะนี้ก็ยังนอนบนเตียงผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในโรงพยาบาล แต่ก่อนที่จะเข้ารักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู ก็ยังมีโอกาส ได้สร้างบุญใหญ่ และอนุโมทนากับกระผมหลายๆบุญ มารดาของกระผมปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี เป็นอัมพาต พ่อก็เป็นแม่ก็เป็นนะ ตั้งแต่วันที่สามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก ต้องนอนบนเตียงผู้ป่วยในบ้าน มานานกว่า สิบหนึ่ง ปี ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ ไม่มีสติรับรู้อะไรได้ ปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นกัน อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทุกครั้งที่กับผมทำบุญใหญ่หรือบุญเล็กน้อยก็ตาม ก็จะอุทิศส่วนบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรของบิดามารดา และแผ่ส่วนบุญให้บิดามารดาได้รับบุญนี้ทุกครั้ง ก็ผมอยากทราบว่าหนึ่ง บุพกรรมของบิดามารดาใน อดีตชาติ ที่ทำให้มีอาการทุพพลภาพที่ยาวนานในขณะนี้เนี่ย คืออะไร จะมีหนทางแก้ไขอย่างไร
ครับ
บิดามารดาของผมจะอยู่ในสภาพผู้ป่วยเช่นนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ เนื่องจากมารดาของผมดูเหมือนท่านไม่รับรู้และไม่มีสติเลย อยากทราบว่าท่านสามารถรับรู้ และอนุโมทนาบุญที่กับผมทำให้หรือไม่
ครับ
และท่านจะรู้สึกอย่างไร กระผมปรารถนาที่จะให้บิดามารดาได้บุญใหญ่ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า แต่ในสภาพผู้ป่วยที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ท่านทั้งสองจะไม่ยอมรับรู้ หรืออนุโมทนาบุญ จะมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วย ให้บิดามารดาของกระผม อนุโมทนาบุญได้ครับ บุญอะไรที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ได้ กระผมก็ได้ทำบุญให้ท่านทั้งสองมาโดยตลอด แล้วก็ในวันนี้วันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมก็ได้ทำบุญองค์พระสังฆาธิการเป็นชื่อของท่านทั้งสอง เพิ่มอีกสององค์
ครับ
แล้วผมก็อยากทราบว่ากับผมน่ะสร้างกรรมอะไรไว้ในอดีตชาติ ถึงต้องมาประสบเคราะห์กรรมร่วมด้วย
ครับ
ทั้งทางกายและจิตใจมาเป็นระยะเวลายาวถึงสิบหนึ่งปีเต็ม
อ๋อ
โดยที่ไม่มีความสุขเลย
ครับ
กระผมจะพ้นจากความทุกข์ทางด้านจิตใจเมื่อไหร่ครับ
ครับ
นี่ก็คือคำถามและก็เรื่องราวอ้าวมาลุยกันเลย
ครับ
วิบากกรรมอะไรเอ่ย ก็ต้องฝันในฝัน ฝันไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องราวก็ปรากฏขึ้นในความฝัน
ครับ
อืม เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตชาติ
ครับ
คุณแม่น่ะ มีพี่สาว ต่างมารดา คนหนึ่ง
ครับ
พี่สาวต่างมารดา คือ มารดาพี่สาวตายพ่อก็เลยแต่งงานใหม่แล้วก็มีแม่นี่แหละ
ครับ ครับ
แม่มีพี่สาวต่างมารดา พ่ออยู่ในฐานะเป็นมหาเศรษฐี
อ๋อ
ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวมีทรัพย์มาก
ครับ
ก็รักลูกทั้งสอง ต่อมา แม่ ก็แต่งงาน กับพ่อปัจจุบันนี้แหละเคยเป็นสามีภรรยากัน
อ๋อ
แล้วก็มีลูกชายก็คือ ลูกชายชาตินี้ที่ส่ง case study นี้มา
อ๋อ
สับสนไหมจ๊ะ
ไม่ครับ
ต่อมา บิดาของแม่ เสียชีวิต
ครับ
ก็ทิ้งทรัพย์มรดกเอาไว้เยอะ
อ๋อ
มากทีเดียว แม่ เกิดความคิดอยากจะได้ทรัพย์เอาไว้คนเดียว
อ๋อ
ไม่อยากให้พี่สาวของแม่ ได้รับทรัพย์มรดกนี้ ก็เลยมีความคิด ที่ผิดๆเกิดขึ้น คือ จะต้อง ทำให้พี่สาว ต่างมารดานี้เนี่ย ทุพพลภาพบาดเจ็บ หรือตายได้ ทรัพย์ก็จะได้ตกเป็นของตัว
อ๋อ
ก็เลยเป็นต้นคิด ไปจ้าง โจร กลุ่มหนึ่ง มีความคิดว่า จะต้องไปจ้างโจรกลุ่มหนึ่งเนี่ย มาทำร้ายพี่สาวต่างมารดานี้ และก็บอกให้สามี ของตัวคือพ่อของผู้ส่ง case study คนนี้มา สามีเนี่ยให้ไปว่าจ้าง
อ๋อ
สามีแต่เดิมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย
ครับ
แต่ว่าทนรบเร้าบ่อยๆไม่ไหว
ครับ
ก็ไม่ขัดใจ แล้วก็เห็นดีเห็นงามในภายหลัง
อ๋อ
เออเออก็ดีเหมือนกัน ตอนแรกไม่เห็นด้วย
ครับ
ตอนหลังก็ไม่ขัดใจตอนหลังเออดี
ครับ
ก็เลยไปจ้างโจรมา ทีมของโจรก็ มาถึงก็ลุย พี่สาวต่างมารดา ของแม่ เอาไม้ตีด้วย
โอ้
แล้วก็ ทุบท้องกันสารพัด จนพี่สาวต่างมารดาพิการ
อ๋อ
เป็นอัมพาต
ครับ
แล้วก็ตายในที่สุด
โอ้
ส่วนลูกชายคือชาตินั้นก็คือลูกชายในชาตินี้
ครับ
กลับมาจากต่างจังหวัด ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ในตอนแรก
ครับ
แต่มารู้กันในตอนหลัง บัดนี้ได้ทรัพย์มาเพราะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าเอาโจรเนี่ยมา ทุบตีป้าของตัวตาย
ครับ
แล้วก็ได้ทรัพย์พ่อแม่ก็พยายามกล่อม ว่ามีลูกอยู่อยู่คนเดียวนี่แหละ เพราะนั้นทรัพย์ยังไงก็จะต้องตกถึงลูก
ครับ
ลูกก็เลยพลอยยินดีไปด้วย
อ๋อ
ก็เออดีเหมือนกัน
อ๋อ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ก็ ระหว่างนั้นก็ ยังหลังจากนั้นก็เกิดความสำนึกบาป
ครับ
ก็สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา
ครับ
แต่ภาพเหล่านั้นก็ยังฝังใจอยู่ เพราะฉะนั้น พอพ่อกับแม่ตาย ก็ไปอยู่ในยมโลก
อ๋อ
ยาวนานทีเดียว
ครับ
ถึงหนึ่งพันปี ยมโลก
อ๋อ
ยาวทีเดียว
ครับ
ไปโดน เจ้าหน้าที่ ในยมโลก เขาก็เอาไม้ เหมือนไม้ที่ลุกเป็นไฟทุบตี
โอ้อ๋อ
ทุบท้องทำอาการเดียวกันเลย
อ๋อ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตายฟื้นฟื้นตีตายฟื้นตีตายฟื้นตีตายฟื้น
อ๋อ
นับครั้งไม่ถ้วน
ครับ
พันปีทิพย์นี่มันนานนะ
โอ้โห
พันปีของยมโลก เป็นแสนเป็นล้านปี นานนะจ๊ะ แล้วก็ ขึ้นมาก็ไปใช้กรรมก็จะโดน ก็ทุบก็ตี แล้วก็เป็นอัมพาต
ครับ
มาชาตินี้เหลือเศษกรรมแล้ว
อ๋อ
เป็นเศษกรรม บุญเก่าก็ทำให้มาเกิดในโลกเงาพุทธศาสนา
ครับ
พอมีฐานะ
ครับ
แต่ว่า บาปกรรมที่ตามมา แม่เป็นผู้ต้นคิด ก็หนักหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดปีที่เป็นอัมพาต ทุกข์ทรมานมากแล้วก็มันเบลอมันรับรู้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้
ครับ
ไม่รับรู้ ไม่หายหรอกนะลูกนะ ก็ ทำใจเถอะ ทำความเข้าใจเรื่องวิบากกรรม
ครับ
แล้วก็ทำใจให้ อดทน สั่งสมความดีไปเลี้ยงดูไปด้วยความกตัญญูกตเวทีเนี่ย
ครับ
อนาคตก็จะได้เจริญรุ่งเรืองกรรมก็จะได้ ของตัวนะของลูกที่ส่ง case study เนี่ย จะได้บรรเทาเบาบางกันไป
ครับ
ส่วนพ่อนะไม่ใช่เป็นผู้ตนคิด กรรมก็บางลงมาหน่อย
อ๋อ
แต่มันก็ไม่หายหรอกนะลูกเนาะ
ครับ
ไม่หายหรอก อย่างมากก็มันเป็นช่วงๆ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาแล้วก็ ตาย
ครับ
ทำใจเอานะลูกนะทำความเข้าใจและเรื่องวิบากกรรม นี่เป็นเศษกรรมแล้ว
ครับ
ส่วนลูกชายที่ไปพลอยยินดีหรืออนุโมทนาบาป ก็จะต้องมารับเลี้ยงนี่แหละ
ครับ
เลี้ยงโดยคุณธรรมเพราะมีความกตัญญูส่วนหนึ่ง เลี้ยงโดยหน้าที่เพราะเป็นลูกอีกส่วนหนึ่ง เลี้ยงโดยวิบากกรรมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ใจจึงเป็นทุกข์
อ๋อ
เพราะว่ามันกลุ้มมาโถ
ครับ
บ้านกับแม่อยู่ที่บ้านพ่อก็อยู่โรงพยาบาล เห็นใจจริงๆเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ยินได้ฟังแล้วนะลูกนะ เราจะไปกลุ้มมันเลย
ครับ
เราได้ทดลองใช้ความกลุ้มมาแล้ว
ครับ
สิบเอ็ดปี
ใช่ครับ
ผลก็คือ
กลมครับ
<laughs> ถูกต้อง
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปใช้ความกลุ้ม
ครับ
<laughs> ผลก็คือ
ไม่กล้มครับ
เออถูกต้อง <laughs> เออ ถ้า <laughs> อารมณ์ดีขึ้นมา หายป่วยเลยครูไม่ใหญ่
ครับ ครับ
กำลังเบลอๆอยู่ <laughs> อารมณ์ให้ดีนะลูกนะเห็นใจ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจ
ครับ
และก็ต้องทำใจ ให้มันสงบให้มันนิ่งสั่งสมบุญก็เรื่อยไปนะลูกนะ
ครับ
สร้างไปเรื่อยๆอธิษฐานจิตให้ดีหนักเป็นเบา ให้หายไปเลย
ครับ
สร้างบุญไปเรื่อยๆจะพ้นทุกข์ได้ในด้านจิตใจได้ก็ต้องทำอย่างนี้ ทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ทำอย่างไรได้อย่างนั้นหนีกันไม่พ้นหรอก
ครับ
ทำน้อยเจอน้อยทำมากเจอมาก ทำความเข้าใจว่าเราต้องเจอ
ครับ
อันที่สองทำใจให้มันสงบ ทำบุญให้มันเยอะๆอธิษฐานจิตให้เราพ้นจากกรรมอันนี้
ครับ
อันที่สามสำคัญมาก ทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงธรรม ถึงธรรมเมื่อไหร่แล้วก็พ้นทุกด้านจิตใจเมื่อนั้นแหละ
ครับ
สบายมีความสุข สดชื่นเบิกบานนะลูกนะ
ครับ
จะสดชื่นเบิกบาน นี่ก็เป็นเรื่องเคสสตี้ ส่วนนะใช้มาแล้วนี่เป็นเศษเศษ
ครับ
อดทนอีกนิดนึงไม่ช้าก็ จะหมดภพหมดชาติกันแล้ว
ครับ
ไม่ช้าก็จะหมดภพหมดชาติเอาเวลาที่เหลืออยู่ที่สร้างบารมีกันไป ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาอธิษฐานจิต ขอให้พ่อให้แม่หมดเวรหมดกรรมกันเจ้ากรรมนายเวรหรือคู่กรรมกันก็อโหสิกรรมกันไป
ครับ
ป้าที่รักอยู่ที่ไหนก็ ให้อโหสิกรรมกันเถิด
ครับ
อาป้านะเขาให้อโหสิแต่ว่าไอ้วิบากมันมีอยู่ก็ ให้มันหมดไปด้วยบุญกุศลที่ทำเอาไว้ให้มันเจือจางบางลงไป
ครับ
แล้วส่วนเจ้าตัวลูก กตัญญู ก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะลูกนะ
สา
ทั้งทางโลกและทางธรรมทานศีลภาวนาทำให้มันครบถ้วนบริบูรณ์
ธุ
อธิษฐานจิตเกิดใหม่ก็ขอให้ มีความพร้อมสมบูรณ์ทุกด้านเลยทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายการระลึกชาติได้ สร้างความดีกันตั้งแต่เกิดไม่สร้างความชั่วเลย แม้แต่นิดเดียวอธิษฐานจิตอย่างนี้นะลูกนะ
สาธ
และตอนนีุ้ทุกบุญมีบุญอะไรลุยไปเลยทำถูกหลักวิชามาแล้วทำต่อไปนะลูกนะ
ครับ
บุญเราก็ทำ วิบากกรรมเจอก็ต้องอดทนเอานะจ๊ะ
ครับ